คุณผู้ชมครับ มื้อนี้ผมมาเห็นเพิ่นเก็บดอกดาวเรืองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองมาคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นปลูกจังใดล่ะกันจักเดือนนะครับจังค่อยเก็บได้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยางมาทางพี่มาคุยกับเพิ่นนะครับพี่น้องครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันดอกดาวเรืองนี่ปลูกนานบ่ครับจังค่อยเก็บดอกได้แบบนี้ อันปลูกจักเดือนครับ
ปลูกจักเดือนเนี้ย
ประมาณจักเดือนแหละครับเก็บได้แนวนี่นี่
สองเดือนค่ะ
เอา ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกสองเดือนเองบ่ครับนี่ที่เก็บดอกได้แนวนี่ โอ้มันก็บ่นานตัวซั่นนี่เนาะ อืม
เงินล้านจะอยู่ตรงดาวเรือง
เออแม่นแม่นแม่นเพราะว่ามันงามแห้งนี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเนี่ย เงินแสนเงินล้านก็อยู่ในนี่แหละเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาไปขายไหนล่ะครับบ้านนี้เก็บแนวนี่นี่ มาเบิ่งมาดูนะครับพี่น้องครับเพิ่นเก็บดอกดาวเรืองกันนะครับเพิ่นบอกว่าเก็บส่ง ตลาด ปากคลองตลาดกรุงเทพมหานครนะครับเพิ่นเก็บส่ง กว้างกว้างขวางเลยนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นจังไดล่ะครับดอกดาวเรืองมันราคาดีบ่ครับหรือราคาขึ้นหรือราคาลงช่วงนี้ ช่วงนี้ดีบ่ครับช่วงนี้
ช่วงนี้ราคาตก
โอ้ ราคาตก เขาเขาขายดอกไม้เนี่ยเขาได้สั่งกิโลอยู่บ่ครับหรือจังได
ขายเป็นดอก
ขายเป็นดอกเลยบ่ครับ
ค่ะ
วิธีการเก็บดอกดาวเรืองนะครับพี่น้องครับบ้านอะไรเนาะครับนี่ อันบริเวณนี่แม่สวนนี่บ้านบ้านอะไรครับนี่
บ้านสะเรค่ะ
บ้านหยังก็
บ้านสะแร
บ้านสะแรตำบลนี่หยังครับ
อาโพนค่ะ
บ้านสะแรตำบลอาโพนอำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผมผ่านมานะครับพี่น้องครับมาเห็นเพิ่นเก็บดอกดาวเรืองนะครับเพิ่น มาตา Sisaket ครับ พุ่นละผมก็สิไปทั้งผู้สิงห์พุ่นละครับ ครับ
คนที่เยอะมาตรงนั้น
มาเบิ่งวิธีการเพิ่นเก็บนะครับโอ้ยเร็วแท้ผู้นี้คือเก็บเร็วแต่ผู้นี้ ตับตับตับเลย มืออาชีพเนาะครับเนาะนี่
อันนี้รองอาชีพเด้
อ่าปลูกมานานแล้วบ่ครับในสวนนี่อันดอกดาวเรืองนี่
สองปีแล้วจ้ะ
โอ้ปลูกมาได้สองปีแล้วเนาะครับเนาะ
ไม่เหลือจ้าแม่เอ๋ย
แรกๆก่อนที่สิปลูกดาวเรืองนี่ปลูกหยังครับในพื้นที่บริเวณนี่
ปลูกมันปลูก ข้าว
โอ้แล้วคิดได้จังไดล่ะครับบัดนี้มาปลูกดาวเรือง
ไปเจอ ไปเจอเพื่อนทำ
อืม พอลองทำแล้วมันดี ก็เลยทำเลยเนาะทีนี้
นี่มันเป็นพืชระยะสั้น
ครับ
มัน
มัน
ก็ดีกว่ามันอยู่
ครับตั้งแต่เราปลูกมาเนี่ยแล้วเราเก็บได้กี่ครั้งครับเนี่ยไอ้ดอกเนี่ย เก็บได้เก็บมันได้กี่ครั้งมันถึงจะแบบเฉาตายไปอย่างเงี้ย
มันมันไม่แน่นอนบางทีก็เดือนหนึ่งบางทีก็ครึ่งเดือนแล้วแต่
โอ้
การรักษา
ครับครับ นี่สมมุติว่าเราเก็บไปแล้วนี่แล้วเรารออีกมันจะขึ้นมาให้เราเก็บอีกไหมครับเนี่ย
สี่วันเก็บครั้งหนึ่ง
โอ้สี่วันเก็บครั้งหนึ่งนะครับเพิ่นว่า โอ้ฝนเพิ่นปลูกยาวเลยนะครับพี่น้องครับโอ้ยาวมาก บ้านสะแรนะครับพิกัด ถ้าใครอยากมาซื้อที่สวนนี่มามาซื้อได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย พิกัดนะครับบ้านสะแรตำบลอาโพนอำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสวนดอกไม้สวนดอกดาวเรืองนะครับ
អូ តាង ចូល ហើយហងបញ្ជីអញ
ไปจริงๆ เตาเครื่องได้
ความ ចូលតាងចូលហើយ
แน่นอนเต้น